ครับ อยู่กับผมช่องแสบเนินพระ33นะครับผม ตอนนี้มาช่วยรถประชาชนนะครับผม ตกข้างทางนะครับผมติดหล่มนะครับ ตกมาในหลุมนะครับ ก็มากับเนินพระ24แล้วก็อาสาเอ็มจุดเนินพระครับผม
รถมันเบาแต่บางเนี่ยทวงกระบะเลยเนี่ยยืนขึ้นกระบะให้หมดเลย
มาทำการช่วยเหลือครับ เหม็นไหมเลยเอ็ม
เนี่ยขึ้นทวงกระบะให้หมดเลยพี่ จะได้นะ
ค่อยๆกระตุกอ่ะเอง
ค่อยๆกระตุกตึ๊กตึ๊กอ่ะ
เอไปขึ้นไปทวงช่วยก็ได้ไหม มันจังหวะไม่พร้อมกันเดี๋ยว จังหวะไม่พร้อมกัน
1 2 3 4 ไป
ไม่ได้ใช่ปะ ต้องใช้รถยกปะ ฮะ ลองดูให้ดีอะ ต้องวิน ต้องใช้รถยกมันค้ำ พี่เขาจะโอเคฮะมันไม่ได้อ่ะ
ไม่เขาให้เรียกรถยกมาเลย
เรียกรถยกใช่ปะ เดี๋ยวแจ้งสว่างพร เดี๋ยว ตกลงเรียกรถยกใช่ปะ
เดี๋ยวโทรเรียกก็ได้
อาจจะโทรเรียกใช่ปะ
ว่าไม่ไหนอ่ะ
เบื้องต้นเดี๋ยวใช้รถยกนะครับผมไม่ขึ้น ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆนะครับผมก็มาช่วยเหลือพอดีกลับมาจากสุพรรณครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบเนินพระ33ครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ